รถพลุกพล่าน จุดเสี่ยงทางเข้าออกวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ทางหลวง สี่ศูนย์หนึ่ง บ้านต้นเหรียง ไม่มีสัญญาณไฟ ไม่มีป้ายเตือน ไม่มีเกาะกลางถนน ทางเลี้ยวทางตรงวิ่งกันมั่ว ในแต่ละวันจะมีประชาชนที่ศรัทธาและเคารพนับถือวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เดินทางมากราบไหว้เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้สามแยกทางเข้าออกวัด กลายเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงอันตรายที่ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องระวัง จากการลงพื้นที่ของทีมศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราช สังเกตว่าแม้จะเป็นสามแยกที่รถวิ่งผ่านพลุกพล่าน แต่กลับไม่มีสัญญาณไฟจราจร และไม่มีเกาะกลางถนนทำให้รถที่วิ่งมาจากสุราษฎร์ธานี ต้องชะลอจอดกลางถนนเพื่อเลี้ยวขวาเข้าวัด รถทางตรงที่มาด้วยความเร็วจึงเสี่ยงเฉี่ยวชนได้ง่าย บางครั้งผู้ขับขี่ยังใช้พื้นที่ตรงสามแยกเป็นที่กลับรถโดยไม่สนใจ รวมไปถึงพฤติกรรมย้อนศรและเลี้ยวขวาตัดข้ามโดยไม่ชะลอความเร็วที่พบเห็นได้เป็นประจำ ยิ่งช่วงเทศกาลหรือวันสำคัญจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ตลอด เมื่อทราบถึงปัญหาทีมงานศูนย์จึงสะท้อนเรื่องไปยังนายชัพวิทย์ไตรแพทย์รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงฝ่ายปฏิบัติการแขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชที่หนึ่งซึ่งให้ข้อมูลว่าเคยมีการนำเสาล้มลุกมาวางก่อนจะถึงทางเข้าวัดเจดีย์ไอ้ไข่แต่ก็มีผู้ขับขี่กลับรถชนเสาเสียหาย
ทางแขวงก็ได้มีป้ายตามมาตรฐานติดอยู่ก่อนจะเข้าชุมชนทั้งสองฝั่งถ้ารถจำนวนไม่มากเนี่ยจุดดังกล่าวก็น่าจะใช้เป็นพื้นที่ที่กลับที่เลี้ยวเข้าออกได้อย่างปกติอยู่แล้วนะครับเว้นแต่วันที่การจราจรมากจริงๆนะครับทางแขวง ยินดีที่จะช่วยในการที่จะ ติดตั้งป้ายอะไรต่างๆตามที่ทางตำรวจหรือท้องถิ่นขอมานะครับแต่ต้องขออนุญาตนิดนึงว่าต้องต้องเป็นไปตามมาตรฐานของกรมทางเราแล้วก็ต้องอยู่ในจุดที่สามารถติดตั้งได้สาเหตุหลักๆก็ต้องให้ความเห็นว่าการขับขี่ที่ใช้ความเร็วเกินเป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุ
นอกจากการดูแลของหน่วยงานรับผิดชอบแล้วพฤติกรรมการขับขี่ก็เป็นเรื่องสำคัญศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนเมื่อเดินทางผ่านเส้นทางนี้ให้ชะลอความเร็วแบ่งปันน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางช่วยลดอุบัติเหตุและความสูญเสียได้ ทั้งนี้หากต้องการแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือโทรสายด่วนร่วมด้วยช่วยกัน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด